ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ บุพวรรควรรณนา เรื่องที่ 4 ผู้ไม่อิ่มในกาม พระพุทธภาษิต ปุพพานิ เหวะ ปจินันตัง พยาสัตตมนสัง นรัง อติตตัง เยวะ กาเมสุ อันตโก กุรุเต วสัง คำแปล มัจจุราชย่อมทำไว้ในอำนาจ ซึ่งบุคคลผู้มีใจฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆ ผู้เลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณอยู่ ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลาย อธิบายความ มัจจุราชคือความตาย เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดเหนือมนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ผู้ยังข้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆ ผู้ปรารถนาอย่างแรงกล้าในอารมณ์อันยังไม่ได้ไม่ถึง และผู้หลงติดอยู่ในอารมณ์อันได้แล้วถึงแล้ว ธรรมดามนุษย์ทั่วไปก็มักเป็นเช่นนั้น คือสิ่งใดยังไม่ได้เป็นที่ปรารถนา ก็มีความต้องการในสิ่งนั้น เมื่อได้แล้วก็ติดอยู่ สยบอยู่ ไม่สามารถปลีกตนออกไปได้ หมกอยู่ในอารมณ์อันน่ารักน่าพอใจ เป็นผู้ติดอยู่ในกามทั้งวัตถุกามและกิเลสกาม กามเป็นสิ่งละได้ยากในโลก ดังพระพุทธภาษิตว่า กามาหิ โลเก นะหิ สุปปหายา กามทั้งหลายเป็นของละได้ยากในโลก ผู้ละกามได้จึงเป็นที่ยกย่องเคารพของคนทั้งหลาย เพราะกระทำได้ในกิจที่คนเป็นอันมากทำไม่ได้ อนึ่ง บุคคลเช่นนั้นย่อมมีทุกข์น้อย มีโรคน้อย มีความกังวลน้อย พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้เมื่อประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางปฏิปูชิกา มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ นางปฏิปูชิกา เรื่องเกิดขึ้นในดาวดึงสเทวโลกก่อน เทพบุตรคนหนึ่งชื่อมาลาภารีในภพดาวดึงส์ เข้าไปสู่สวนสวรรค์พร้อมด้วยเทพธิดา 1,000 นาง ในจำนวนนั้นเทพธิดา 500 ขึ้นต้นไม้ เก็บดอกไม้แล้วโยนลงมาให้เทพธิดาอีก 500 ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วเอาดอกไม้เหล่านั้นประดับเทพบุตร บรรดาเทพธิดาเหล่านั้น เทพธิดาองค์หนึ่ง จุติบนกิ่งไม้นั่นเอง สรีระของเธอดับลงประหนึ่งเปลวไฟ เธอไปเกิดในสกุลหนึ่งในเมืองสาวัตถีและระลึกชาติได้ ปรารถนากลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่กับสามีอีก เมื่อเจริญวัยจึงหมั่นทำบุญให้ทานและอธิษฐานว่า อานุภาพแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าไปบังเกิดในสำนักของสามีในดาวดึงสเทวโลก ภิกษุทั้งหลายจึงพากันเรียกเธอว่าปฏิปูชิกา แปลว่าผู้บูชาสามี ใครๆรู้ว่าเธอเป็นผู้มีศรัทธาหมั่นทำบุญให้ทาน บางทีก็นำอาหารและเครื่องดื่มมามอบให้ เพื่อให้เธอช่วยจัดแจงถวายสงฆ์ เธอก็รับทำให้ด้วยความเต็มใจ ต่อมาเธอมีสามี มีลูกถึง4 คน และตายด้วยโรคปัจจุบันอย่างหนึ่ง ไปบังเกิดในดาวดึงสพิภพตามความปรารถนา เทพธิดาเพื่อนของเธอยังไม่กลับจากสวนสวรรค์ ยังประดับดอกไม้ให้เทพบุตรอยู่ มาลาภารีเทพบุตรเห็นนางแล้วถามว่า หายไปไหนเสียตั้งแต่เช้า นางตอบว่าจุติแล้วลงไปเกิดในมนุษยโลก จริงหรือ เทพบุตรถาม จริงๆ นางยืนยัน ไปเกิดที่ไหน ในเมืองสาวัตถี เธออยู่ที่นั่นนานหรือ ฉันอยู่ในท้องมารดา10 เดือน แต่งงานเมื่ออายุ16 แล้วได้บุตร4 คน ฉันทำบุญมีทานเป็นต้น และปรารถนามาเกิดในสำนักของท่าน อายุของมนุษย์โดยประมาณมีเท่าใด เทพบุตรถาม ประมาณ100 ปี เท่านั้นเองหรือ เท่านั้น เธอยืนยัน อายุมนุษย์น้อยเหลือเกิน พวกมนุษย์ประมาทหรือไม่ประมาท หมั่นทำบุญให้ทานหรือ ไม่เลย พวกมนุษย์ส่วนมากประมาทอยู่เป็นนิจ ทำตนเสมือนจะมีอายุสักอสงไขย ประหนึ่งว่าไม่แก่ไม่ตาย มาลาภารีเทพบุตรได้ฟังดังนั้นมีความสังเวชสลดใจเป็นอย่างมากว่า พวกมนุษย์มีอายุเพียง100 ปีเท่านั้น แต่ยังประมาทอยู่ เมื่อไรหนอจักพ้นจากทุกข์ โดยธรรมดาทั่วไป100 ปีในมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์ พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุ 1,000 ปีทิพย์ 1,000 ปีทิพย์นั้นเมื่อเทียบอายุในมนุษย์เท่ากับ36 ล้านปี คิดเสียว่าอายุของเทพชั้นดาวดึงส์คนหนึ่งเท่ากับ36 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มนุษย์อายุน้อยนักไม่ควรประมาทเลย ในวันรุ่งขึ้นพวกภิกษุเข้าไปที่บ้านของนางปฏิปูชิกาอย่างเคย เห็นโรงฉันยังไม่ได้จัด อาสนะยังไม่ได้ปู น้ำฉันยังไม่ได้ตั้งไว้ จึงถามชาวบ้านทราบความว่านางได้ตายเสียแล้วตั้งแต่ตอนเย็นวันวาน ภิกษุผู้เป็นปุถุชนระลึกถึงอุปการะของนางแล้วไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ส่วนพระอรหันต์ได้ธรรมสังเวชแล้ว ทั้งหมดไปทูลถามพระศาสดาว่านางปฏิปูชิกาไปเกิดที่ใด พระศาสดาตรัสตอบว่านางไปเกิดในสำนักแห่งสามีของนาง ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วตรัสเล่าเรื่องทั้งปวงให้ภิกษุทั้งหลายทราบ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลว่า อายุของสัตว์ทั้งหลายน้อยนัก พระศาสดาจึงตรัสว่า ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนัก เมื่อสัตว์ทั้งหลายยังไม่ทันอิ่มด้วยวัตถุกามและกิเลสกาม มัจจุราชก็ทำเขาไว้ในอำนาจเสีย พาเอาสัตว์ผู้คร่ำครวญร่ำไรอยู่ไปสู่ภพของตน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ปุพพานิเหวะปจินันตัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ